สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหมวยก็มากันที่ร้าน Ramen HABU ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขามีเมนูต้นตำรับเริ่มต้นเพียงแค่ 89 บาทเท่านั้นเองให้ดูน่าทานมากๆเลยนะคะ อันนี้สั่งเป็นเซตนะ คือเขามีหลายเซตนะ ในที่สั่งมาก็จะมีเป็นบูตะโทโรชาชูเมน แล้วก็มีราเมนกระเทียมดำค่ะ มีบูตะคาคุนิ1ชาม แล้วก็มีเกี๊ยวซ่า มีทาโกยากิ แล้วก็มีชาเขียวด้วยนะคะ เยอะมากๆ แบบจัดหนักจัดเต็มเลยเพราะว่าหิวค่ะหิว แล้วก็นอกจากนี้นะคะเขาก็มีสาขาใหม่ด้วยนะ ตอนนี้ค่ะเขาก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 สาขานะคะ มีสาขาฟอร์จูน สาขาบิ๊กซีพระราม 2 สาขาโลตัสรัตนาธิเบศร์ค่ะ ที่หมวยมากินก็จะเป็นที่สาขาบิ๊กซีพระราม 2 นะ น่ากินมากๆเลยทุกเมนูเลยนะคะ แล้วคือน้ำซุปของเขานี่คือแบบเข้มข้นน่ะ คือขอบอกเลยว่าอร่อยจริง ถูกใจที่สุดเลยที่แบบกินมานะคะ ชอบแบบราเมนที่นี่มากๆค่ะ คือมันแบบดีแบบดีแบบพูดไม่ถูกอะอยากให้มาลองเองค่ะ แบบซดกันแบบร้อนๆในน้ำซุปนะคะ แล้วก็เส้นของเขาก็แบบเหนียวหนุบนุ่มดับมาก อร่อยอะเอาเป็นว่าอร่อยค่ะ แวะมาได้เลยนะคะถ้าใครที่เป็นสายราเมนสายเส้นนะคะ เป็นเด็กชอบกินเส้นแบบหมวยห้ามพลาดเลยค่ะ คือที่เนี่ยอร่อยจริงแล้วก็มีให้เลือกเยอะมากๆหลากหลายเมนู ลองไปตามกันได้นะคะ ทั้ง 3 สาขาฟอร์จูน บิ๊กซีพระราม 2 แล้วก็โลตัสรัตนาธิเบศร์ค่ะ ตัวไปกินต่อกันนะคะ